อ่าในที่สุดพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของเรา สงสัยเราต้องรีบนอนไปแล้ว เย้ในที่สุดวันนี้ก็วันเกิดของเรา ต้องมาถามเพื่อนๆไปแล้วว่าจำวันเกิดเราได้ไหม เอ้ยคาฟิส อยู่ไหมคาฟิส
อยู่อยู่อยู่
รู้ไหมวันนี้วันอะไร
น่าจะวันอังคารนะ
วันอังคาร ปีอะไร
เอา เอา
ออมออมอยู่ไหม
อยู่ มีอะไรเหรอเออ
รู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันที่สิบหกมั้ง
บ้าดิวันที่สิบสี่ไอ้มั่ว อ่าไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน เอ๊ะ ทำไมข้างใน มีแสงกันนะ
เฮ้ยเออมาแล้ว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 
ฮะเสียงอะไรอะ
เอิร์ธมาแล้ว
ฮะ
เออเออสุขสันต์วันเกิด
เอิร์ธมาแล้ว
เออสุขสันต์วันเกิด
เอ๊ะ เอ้ย
สุขสันต์
นี่ทำเพื่อนี่ทำเพื่อเราเหรอเนี่ย
เออสุขสันต์วันเกิดเลย
ขอบคุณมาก
วันนี้เรามาแดนกันดีกว่าเล่นล็อกเลยพวก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยออมอยู่ไหมออม
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่นี่
โอ้โหยังไม่ได้เข้าบ้านเลยอยู่อ่ะ
โอ้ทำอะไรกันอยู่
เฮ้ยได้ถ่ายไหมเมื่อกี้เนี่ยได้ถ่ายไหม
ถ่ายหนังอยู่เหรอ?